สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ Danupon Chanal จะมาแนะนำ โปรแกรม Google Lens นะครับ Google Lens ก็คือเป็นโปรแกรมที่ คัดลอก ตัวหนังสือต่างๆนะครับสำหรับ ผู้ที่จะพิมพ์ Word หรือว่าจะพิมพ์ข้อความต่างๆนะครับ โดยที่เราไป Copy มาจาก หนังสือหรือว่า ข้อความที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับเราจะทำรายงาน อาจารย์เพื่อความรวดเร็วแทนที่เราจะไปพิมพ์เอาทีละ ตัวทีละตัวก็อาจจะทำให้ช้าเพราะว่าอาจจะเป็นงานเร่งด่วน หรือว่างานที่เราจะรีบทำรีบส่ง ก็แนะนำนะครับผู้ที่ยังพิมพ์ไม่คล่องหรือว่าคล่องแล้วอาจจะมีเวลาน้อยเราก็มา ใช้วิธีนี้ดูนะครับรับรองว่า ใช้ได้ดีแล้วก็รวดเร็วนะครับวิธีโหลดโปรแกรมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ไปที่ โปรแกรม ขอย้ายก่อนนะครับ ขอเล็กลงนิดนึง ไปที่โปรแกรม Google นะครับเหมือนทั่วไปนะครับก็พิมพ์คำว่า Google Lens นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ ครับก็จะขึ้นมา เราก็ คลิกเลยนะครับโหลดเลย อ๋อ อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับก็ถ้าคนยังไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งได้เลยนะครับทีนี้เราก็ ไปดูในโทรศัพท์นะครับอันนี้ก็ถือว่าติดตั้งแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ปิดไปเลยนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับทีนี้เราก็จะไปดูใน โทรศัพท์นะครับ ส่วนโทรศัพท์นะครับเราก็ไปที่ Play Store นะครับ ก็ ไปพิมพ์คำว่า Google Lens นะครับ ครับพอเจอ Google Lens แล้วก็เราก็กดติดตั้งนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตา แบบนี้นะครับ แล้วก็จะสลับไปอันนี้ก็คือ แปลภาษา ส่วนนี้คือเราจะไปก๊อปนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบดูนะครับว่าเราจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ปิดไปก่อน ครับ ตอนนี้เรา มาทดลองดูนะครับ เราโหลดมาแล้ว ในคอมก็โหลดแล้ว ในมือถือก็โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองใช้จริงนะครับ แล้วก็ไปที่ Word นะครับ เพื่อที่จะเปิด การใช้งานนะครับ เปิด Word มาแล้ว เราก็เอาไปที่เอกสารเปล่าเลยนะครับ เพื่อที่จะทดสอบนะครับ แล้วผมก็เอาโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เปิดโปรแกรมเมื่อกี้นี่นะครับ เพื่อที่จะมาลง คอมของเรานะครับ ครับ ในมือถือเขาก็จะถามเราว่า เลือกทั้งหมด นะครับ เราก็เลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ เลือกแล้ว แล้วก็ คัดลอกข้อความ ไปยัง แล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็จะขึ้นมาเสียงก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิก ขวานะครับ แล้วก็คลิกตรงตัว A นะครับปุ๊บ อันนี้ก็ขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ คลิกทีเดียว จบเลยนะครับ แทนที่เราจะ ไป หลายๆครั้งนะครับมาเป๊ะเลยครับ ตัวอักษรทุกอย่าง ง่ายเลยนะครับ ทีนี้ ก็คิดว่าทุกคนคงจะไป นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ไป adapt apply อะไรต่างๆ จะให้มัน ใช้วิธีที่รวดเร็วและง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์ทุกตัวอักษร อาจจะมาตกแต่งแก้ไขเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ อย่างนี้เราก็มาเว้นวรรคให้มันที่จุดแดงๆนะครับ ง่ายสำหรับผู้ที่ เร่งด่วนนะครับ ตัวหนังสือทุกอย่างก็จะ ไม่ผิดไม่ตกไม่หล่นด้วยนะครับ ถ้าตกก็จะมีสีแดงขึ้นนะครับ แต่อย่างนี้ 100% นะครับ จะไม่ตกนะครับ เพราะว่าเอาไปถ่ายเอกสารมา ก็ลองทดสอบดูนะครับว่า ทำได้จริงแล้วก็ได้ 100% นะครับ อ๋อเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งก็คือเรื่อง ระหว่าง คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ต้องเป็น อีเมลเดียวกันด้วยนะครับของโน้ตบุ๊กกับของโทรศัพท์นะครับ ถ้าสมมติว่าคอมของคนอื่น โทรศัพท์ของเรานี้ก็เข้ากันไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็นของคอมก็ของเรา หรือว่า เป็น Gmail หรือว่าเป็นอีเมลเดียวกันนะครับ ต้องใช้อันเดียวก็เป็น Gmail เดียวกันนะครับ ถึงจะเชื่อมต่อกันได้นะครับ ถ้าเป็นคนละ อีเมลนะครับ จะไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้สำหรับ Word นะครับ ต่อไปจะลองทดสอบดูกับ PowerPoint นะครับ อันนี้เราก็จะเปิดหน้าเปล่าขึ้นมานะครับ ลบ ครับอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาคลิก ซ้ายนะครับ โทษทีนะครับ เรามาคลิกขวานะครับ ก็มาเอาตรงนี้ ได้เลยนะครับ อย่างนี้เราก็มาเห็นไหมครับ มาเต็มจอเลยนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยมาลดขนาดเอานะครับ เราอาจจะลดขนาดอันนี้มันขนาดใหญ่แล้วก็ลดได้นะครับ เราก็มา ครอบแล้วก็ลด ขนาดได้นะครับ ก็ คิดว่า คงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่อง Danupon Chanal ด้วยครับ ก็จะไปหาวิธีที่ ทำให้ทุกท่านได้รับประโยชน์นะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆเพื่อความรวดเร็วและสะดวกในการทำงานนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ